สวัสดีจ้า เช้านี้ Ta Chu ก็จะพามาเที่ยวตลาดโพธิ์ชัยอำเภอเมืองหนองคายนะจ๊ะ อยู่ที่ใกล้ๆสถานีขนส่งแค่นี้เองไม่ใกล้ไม่ไกล เดินมา100 เมตรก็ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าตลาดเช้าที่นี่เขามีอะไรขายกันบ้างนะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองราคาถูกๆนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกันรอข้ามถนนก่อน รถมาเยอะเหลือเกิน ด้านหน้าตลาดก็จะมีเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดได้ แล้วก็จะมีรถสกายแล็บที่เขารอบริการรับนักท่องเที่ยวจากตลาดไปไหนต่อไหน ราคาก็ต่อรองจากรถสกายแล็บได้เลยนะจ๊ะ นี่ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นี่ทางเข้าตลาดก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะไปดูว่าตลาดเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูว่าด้านในตลาดมีอะไรบ้าง ด้านข้างก็จะเป็นพวกของกินเสื้อผ้าต่างๆ นี่ส้มจากเมืองจีน ของใช้กระทงกระทะกะละมังหม้อไหตุ่มเติม อยากซื้ออะไรก็ซื้อไปเลย อันนี้เข้ามาในตลาดแล้วเขาขายอะไรกัน ด้านในตลาดก็จะมีขายหลากหลายอาหารการกินมีดอกไม้ มีเช้าๆก็จะมีกาแฟ มีไข่กระทะมีลุงป้าขายเมื่อวานนี้มากินแล้วล่ะแล้วก็จะมีขายพวกก๋วยเตี๋ยวแหนมเนืองแล้วก๋วยจั๊บนี้เรามาน่าจะประมาณ 10 โมงกว่าแล้วล่ะก็เลยค่อนข้างจะเงียบไปนิดนึงบางร้านเขาก็ขายหมดก็เก็บไปเรียบร้อยละตลาดเป็นตลาดใหญ่นะกว้างเลยก็มีขายโจ๊กขายอาหารขายขนมเส้นขนมจีนเส้นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามมีร้านก๋วยเตี๋ยวเวียดนามก็มีแล้วก็พวกข้าวขาหมูอาหารเช้าๆก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะกาแฟพวกผักสดก็มีเสื้อผ้าต่างๆตรงนี้ด้านครึ่งของตลาดก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าหมวกแล้วก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก๋วยเตี๋ยวตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามพวกเฝอพวกอะไรพวกนี้เยอะแยะนี่ที่นี่ข้าวเหนียวก็ขายเป็นกิโลนะก๋วยจั๊บโกรานก็มีก๋วยจั๊บโกรานพวกก๋วยจั๊บอาหารเวียดนามก็มี เยอะแยะของกินมากมายร้านกาแฟก็มีหลายร้าน พวกรองเท้าเสื้อผ้าอะไรก็มีนะ อันนี้คือจะเป็นบริเวณภายในตลาด อันนี้ก็จะเป็นร้านตลาดอีกมุมนึง ขายเสื้อผ้าด้านหน้าเสื้อผ้าพื้นเมือง ร้านอาหารตามสั่งก็มี เยอะแยะ เป็นร้านอาหารเวียดนาม ร้านอาหารเยอะแยะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโซนของตลาดสดมีพวก หมูยอ ข้าว ถั่วอะไรพวกนี้ขาย เช้าๆก็จะเป็นพวกตลาดสด มีพวกหมูยอก็มี พวก น้ำพริกน้ำเพิก เป็นตลาดใหญ่อะแหละตอนเช้าๆในสายก็จะวายแล้วล่ะเรามาสายก็จะ ค่อนข้างวายนิดนึง เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกตลาดดีกว่า ด้านนอกตลาดก็จะเป็นร้านค้าขายรายรอบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายรายรอบเลย มีขนมปังเวียดนามก็มี ขนมปังเวียดนามก็มีนะจ๊ะ แล้วก็พวกผัก อ๋อด้านหน้าก็จะเป็นวัดโพธิ์ชัยนี่ เดินทะลุเข้าไปได้เลย ริมก็จะเป็นพวกขายอาหารสด ขายอาหารแห้งที่วางกับพื้น เช้าๆค่อนข้างจะคึกคักนะ ขายหลากหลาย พวกมันปิ้งมันเผาก็มี เสื้อผ้า เยอะแยะแต่รถมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างจะเยอะหน่อย ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆแหละเช้าๆ อากาศดีไม่ร้อน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกขนมส่ง เยอะแยะเลย ขนมผิงก็มี พวกตลาด ของแปลกๆเยอะแยะ พวกปลา พวกอะไรอย่างเงี้ยหนังควายยังมีเลย เนี่ยเช้าๆน่าจะคึกคักน่าดูเลยนะเนี่ย ของขาย เรามาสายไปหน่อยเขาก็เริ่มเก็บแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเดินดูนี้ มีเขาขายข้าวเนี่ย ตลาดสด อาหารพื้นบ้านก็มี ร้านนี้ก็จะเป็นพวกขายเสื้อผ้ารวมๆกันไป แว่นตาอะไรก็มีนะจ๊ะหนูตลาดใหญ่ เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้าว่า เขามีขายอะไรกันอีก เยอะแยะเลย ขนมปังเวียดนามก็มีขนมปังลาว เสื้อผ้าอาหารสดพวกไส้กรอก ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ต่างๆนานาอุ้ย นี่เป็นมุมเสื้อผ้า ทะลุไปด้านหน้าของตลาดเลยจ้ะ เสื้อผ้ากางเกง มาจากจีน ชาวบ้านเย็บเองก็มี เยอะแยะ เสื้อผ้ามีเป็นราวเลย ของ ดูรูปทรงแล้วเป็นเสื้อผ้าของ เน้นคุณลุงคุณป้า คุณย่าคุณยายใส่ได้ สาวๆก็ใส่ได้นะ เลือกดูดีๆแล้วกัน ไปเลือกเสื้อ สาวๆไปเลือกเสื้อคอกระเช้ามาใส่นี่ก็ อาจจะ งงงงวยงวยนิดนึงนี่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องหนังกระเป๋า เยอะแยะก็จะเหมือนตลาดทั่วๆไปอ่ะเป็นตลาดใหญ่ ของใช้ พื้นบ้าน เสื้อผ้ากีฬาก็มีนะ หมีฟู รองเท้า เยอะแยะเลย กระเป๋าก็มีนะจ๊ะกระเป๋าสะพาย ผ้าถุงก็มี นี่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆตลาดก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลย รถสกายแล็บก็มีวิ่งตลอด คือตลาดเส้นนี้ก็จะอยู่ ใกล้วัดโพธิ์ชัย แล้วก็สถานีขนส่งเชียงรายใช่หนองคาย เป็นตลาดที่เดินทางมาสะดวกง่าย ไม่ใกล้ไม่ไกล ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวก เครื่องจักสานเก่าๆร้านเก่าแก่อยู่มาเป็น ร้อยเป็นพันปี สำหรับตลาดโพธิ์ชัยก็จะมีประมาณนี้นะ เนี่ยใครมาเที่ยวหนองคายก็แวะมาเที่ยวได้ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล มาถึง หนองคายทั้งทีก็ต้องกินอาหาร ตรงนี้เขาเรียกว่า บั่นแบ๋วเป็นอาหารเวียดนาม และอันนี้เขาเรียกอะไรอะ อะไรไม่รู้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะ
อันนี้ขนมปังใส่ไส้ค่ะ
อ๋อขนมปังใส่ไส้อาหารเวียดนาม
ค่ะ พี่ลองกินอันนี้ดูนะคะน้ำจิ้ม
ก๋วยจั๊บ แล้วอันนี้ก็เรียกข้าวซวยนะจ๊ะอาหารทาง อีสานเขาจังหวัดหนองคายมาแล้วก็ต้องมาแวะตลาดโพธิ์ชัยแล้วก็ มากินอาหารแปลกๆอาหารชาวบ้านแถวนี้นะจ๊ะ